แล้วนะครับไม่หนึ่งข่าวมากดีกว่านะครับคราวนี้เป็นเรื่องของคู่ซี้นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นอดีตคู่ซี้ดีกว่านะครับก็เคยนัดเคลียร์กันไปแล้วด้วยนะฮะก็ยังไม่ลงตัวนะครับแล้วก็ยืดเยื้อนะฮะลากยาวมาถึงตั้งสี่เดือนเลยนะครับกับคู่ของคุณโยแล้วก็คุณบีนั่นเองนะครับไปติดตามกันว่าสุดท้ายจะลงเอยกันด้วยอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ
คดีเพื่อนซี้บัญชีเดือดนะครับดูท่าจะยังไม่จบง่ายๆซะแล้วนะครับเพราะว่าอดีตเพื่อนรักซี้ย่ำปึกนะครับอย่างคุณโยยศวดีนะครับแล้วก็คุณบีน้ำทิพย์นะครับถึงวันนี้เป็นเวลามากกว่าสี่เดือนแล้วนะฮะบัญชีของบริษัทโยบีไดเอทฟู้ดนะครับที่มีปัญหาเรื่องเงินยังเคลียร์ไม่ลงตัวนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยทั้งคู่ก็มีการนัดเคลียร์บัญชีกันอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่น่าจะมีข้อสรุปเหมือนเดิมนะครับโดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับทางคุณโยเนี่ยได้ไปอัดเทปรายการหนึ่งนะครับทางช่อง
ในการที่จะแบกภาระทุกอย่างที่ทำ คุณบีพูดว่า แบกลูกน้องมาแค่คนเดียว
True Inside นะครับเธอเลือกที่จะไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับกลับกันนะฮะทางด้านคุณบีน้ำทิพย์เนี่ยที่ออกอีเวนต์ในช่วงค่ำนะครับเธอก็บอกว่ายังไม่ทราบเรื่องของรายละเอียดนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้ส่งทนายไปพูดคุยกับอีกฝ่ายแล้วล่ะครับ
ชอบทานทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ ชอบมาก
จริงๆคุยไปแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเบียร์ยังไม่ทราบว่าเอ่ออะไรบ้าง เพราะว่าจริงๆวันนี้ทำงานตั้งแต่เช้าจนณตอนนี้แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็วิ่งไปอีกงานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทนายทางฝ่ายนั้นมาคุยกับเราจริงไหม
อะไรนะคะทนายมาคุยจริงไหมคะ
ทนายทางฝ่ายนั้นมาคุยกับเราวันนี้จริงไหมคะ
อ๋อมีค่ะมีมีทนายทั้งสองคนค่ะค่ะ อย่างที่บอกว่าบีไม่ไปอยู่แล้วค่ะ อ๋อมีแน่นอนค่ะ
ตอนนี้รวบรวมอะไรงี้ถึงไหนแล้วคะ
ค่ะ เป็นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่ายังไงเดือนนี้มีผลสรุปแน่ๆค่ะ ว่าจะยังไงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเนี่ยภายในเดือนนี้คงอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบเลยใช่
แล้วทางทนายเราว่ายังไงบ้างครับ
ไปเข้าไปเองบ้างไหมคะ ไปเจอกันจัง
เอ่อจริง ๆแล้วอ่ะอ๋อโทษค่ะ เข้าไปเองไหมเหรอคะก็ถึงเวลาวันสุดท้ายคงเข้าไปอะค่ะ อืม ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้เจอเลยค่ะ ค่ะ
ทางตัวพี่เองได้มีการดูฟังคำสัมภาษณ์ของทางคู่กรณีเราบ้างไหมครับ
อืม ฟังผ่านๆค่ะ อืม
ถ้าเรื่องจะต้องถึงศาลทางเราว่ายังไงคะ
ก็เต็มที่ค่ะ ค่ะ
กลัวอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะพี่
อืม ไม่กลัวเลยค่ะ
พี่บีคิดว่าแนวโน้มเป็นไปในทางที่ดีหรือเปล่าคะหรือว่าดีขึ้นไหมอะไรอย่างงี้
ค่ะ
จะเบาลงไหม
อืม เป็นในก็น่าจะดีนะคะบีว่าก็คงไม่มีใครอยากจะแบบ ทางเขาคงไม่อยากขึ้นศาลหรอกค่ะจับเขาคุยคงไม่
เจอตัวต่อ
ถ้าคุยกันเรื่องเคลียร์ก็คงก็ได้ค่ะ ก็มันต้องคุยกันอยู่แล้ว เรื่องเคลียร์ตอนจบสุดท้าย แต่ว่าณจุดนี้คือเรารอให้คนกลางที่เข้าไปคุยดีกว่า อย่างเช่นทนายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็บอกเหมือนกันว่าไม่อยากจะผ่านคนกลางแล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะคุยกันต่อหน้า
คุยต่อหน้ามาเยอะแล้วเอาจริงๆนะคะ มันไม่ใช่ว่าไม่คุยอย่างที่เคยบอกไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าใครจะพูดยังไง หรือใครจะฟังฝั่งเขาแล้วก็เชื่อฝั่งเขาก็ตามใจ แต่ใครจะเชื่อฝั่งบีก็ตามใจ แต่คือ การที่เราออกมาพูดไปพูดมาแล้วมันไม่จบสักที มันก็กลายเป็นเหมือนแบบปากต่อปาก ซึ่งมันแล้วแต่คนฟังแล้วค่ะว่าจะฟังฝั่งไหนมากกว่า
ส่วนเรื่องเพจแอนตี้บีน้ำทิพย์นะคะยืนยันแน่นอนว่าไม่ใช่คนสร้างเพจแน่นอนและเมินว่าอีกฝ่ายจ้องเอาเรื่องบอกค่ะว่าแล้วแต่จะคิดก็แล้วกันค่ะ
ก็แล้วแต่เขาค่ะไม่รู้จะพูดยังไงก็ไม่เกี่ยวกับเรา
เรื่องทั้งคู่แล้วตอนนี้ก็ให้ทาง
ค่ะ
ดี เอส ไอ เป็นคนไป
ก็เอาเลยค่ะเต็มที่ค่ะค่ะ
พี่บียืนยันไหมครับว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทำเพจแอนตี้
ค่ะ ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเรื่องเพจแอนตี้ไม่ต้องถามบีเลยเพราะว่าบีไม่มีส่วนร่วมจริงๆ
คือเพจแอนตี้ก็คือแบบว่าเขาจะดำเนินคดีเราด้วยอะไรเงี้ย
ดำเนินคดีบีอืม ถ้าไม่ใช่บีบีฟ้องกลับได้นะเออเอาจริงคือก็ถือว่าหมิ่นประมาทบีได้เพราะว่าบีบอกแล้วว่าบีไม่เกี่ยวนะคะ
ตอนนี้ก็ถือว่าจบทุกประเด็นนะครับได้ครบถ้วนแบบนี้งานนี้ต้องรอดูสิ้นเดือนกันแล้วนะครับว่ามหากาพย์เพื่อนซี้บัญชีเดือดจะจบลงหรือเปล่าครับ
ค่ะ
งานนี้ก็แรงทั้งคู่นะฮะ
ใช่แล้วเชื่อว่า
รอติดตาม
ใช่ True Inside เกาะติดทุกสถานการณ์แน่นอนมาอัปเดตกันได้ค่ะ
ถูกต้องครับ